เป็นมากยิงแม่งเลย ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตท่านนี้ชิดนิดเดียวครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านฮะเข้าสู่โครงการ
ผลกระทบในวงกว้างไปทั่วโลกทั้ง ในในด้านชีวิตและสังคม ระบบเศรษฐกิจ หอการค้าร่วมกับ สสส และเครือข่ายพันธมิตร ได้จัดสัมมนาสร้างความรู้และชี้แจง แนวทางเปิดธุรกิจอย่างปลอดภัยมาแล้ว สองครั้ง ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สาม ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการเปิด
หน้าที่พิธีกรอยู่บนเวทีนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะฮะแต่ก็ต้องย้ำนะครับเราก็เจอกันเราพูดคุยถึงเรื่องของการผ่อนคลายผ่อนปรนในระยะต่างๆมาจนถึงวันนี้
การ เรื่องโควิดเนี่ยเป็นเรื่องระยะยาวนะครับก็
ครับ อาจารย์บอกเสมอคราวก่อนอาจารย์ก็บอกนะในการสัมมนาออนไลน์ทุกครั้งเรื่องโควิดเป็นเรื่องระยะ
ครับสถานการณ์ที่ดีกว่าหลายๆประเทศนะครับ
ครับ
เราเรามีจังหวะจากโคนที่ดีก็คือว่าช่วงที่วิกฤตหนักๆเราก็ร่วมมือร่วมไม้กันในการจัดการนะครับ
นะในขณะที่ท่านอยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่นนะครับรวมถึงเว้นระยะห่างทางสังคม
ออกมากยิ่งขึ้น
ครับ
ทำอย่างไรพวกเราถึงจะเดินหน้าต่อไปกันได้ ไม่ใช่เพียงแต่เรื่องสุขภาพเท่านั้น มีเรื่องของ
ครับ อาจารย์ไม่น่าจะได้ยินเรานะฮะก็ อย่างที่อาจารย์บอกไปผมถามอีกนิดหนึ่งมหกรรมมวลชน
ข้อมูลในวงครับ
ครับอาจารย์เป็นไงบ้างฮะโควิด สิบเก้า เราต้องอยู่ด้วยกันอีกนานเมื่อกี้คุณ
เห็นชัดว่าผู้คนเป็นหมื่นคนไปวิ่งอยู่ในช่องถนนวิ่งที่มีความกว้างประมาณแปดเมตรแล้วก็แย่งกันไปอยู่ข้างหน้าก็เบียดเสียดกันตลอดระยะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทุกขั้นตอนรับน้ำก็เบียดเสียดหลังจบว่ากิจกรรมกีฬาวิ่ง เป็นเรื่องที่อาจจะถือได้ว่าเป็นเรื่องเดียวในบรรดากีฬาเก้าสิบกว่าชนิด
ครับ
ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย สนับสนุนอยู่กระทรวงท่องเที่ยวกีฬารับผิดชอบเนี่ย จะเป็นกีฬาชนิดเดียวที่ดาพูดไม่แน่ใจว่าอีก หนึ่งถึงสอง ปีจะมีอย่างนี้หรือไม่
อาจารย์ใจหายไหม
ก็ใจหายไหมก็ไม่ไม่ไม่ใจหายเพราะว่าที่ที่เคยมา
อ่า
ไม่ได้วิตกกังวลมากนะเพราะเข้าใจเรื่องความเป็นธรรมชาติ
ครับ
ไปวิ่งหรือในใช้บริการเรื่องของการลงทะเบียนต่างๆเหล่านี้
ครับ
มันมีถึงตัวเลขถึงมันมากกว่า สิบห้า ล้านคนมีประชากรในประเทศเนี่ยออกกำลังกายมากขึ้น
ครับ
อย่างที่สสสได้เก็บข้อมูลเก็บตัวเลข จากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมัน คนที่เป็น active active ที่ก่อนที่จะเกิดโควิด มีถึง
นี้นะครับเราก็จัดสัมมนากันต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของคน
ค้างไว้ก่อนนะครับหลายกล้องนะครับ